สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ คลิปนี้ก็จะพาน้าๆมาตกปลาที่บ่อพี่หมูดอนตูม ขออนุญาตพากนะครับต้นคลิป มีปัญหากับไมค์นิดหน่อย ก็ เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูบ่อ ดูบรรยากาศหมายบ่อพี่หมูกันเลยดีกว่าครับ อ๋อลืมไป ผมลืมเอาเหยื่อมาจากบ้าน ก็เลยไปซื้อที่หน้าบ่อ ก็มีลำ ขนมปัง แล้วก็มะพร้าวแห้ง แล้วก็เหยื่อกินไฟลุกที่ผมกรอกเหลือไว้ นี่แหละครับกะลอนที่ผมพูดเมื่อคลิปที่แล้ว มีนาว่าผมเวอร์ไป มีนะขั้นหนึ่งซื้อไปเป็นกะลอน นี่ผมหมายถึงกะลอนแบบนี้ครับ ไม่ใช่กะลอน 20 ลิตร 30 ลิตร ส่วน เหยื่อขวดก็ยังมีขายอยู่ครับ ขวดเล็กก็เหลือน้อยแล้ว เหลือไม่กี่ขวด ขวดใหญ่ก็ยังเหลืออยู่เยอะครับ ขวดเล็กจะเป็นขวดละ35 บาท ขวดใหญ่50ก็ไส้เดือนเอามาตกสปิวเล่นๆครับ ตกล้อหน้าดิน ก็ไม่มีอะไรก็ดูบรรยากาศหมายก่อนครับ บ่อพี่หมูดอนตูม ผมเคยมา 2-3 ครั้งแล้ว ค่าเบ็ดคันละ100ปลาออกได้หมด บ่อผมกะเอานะว่าประมาณสัก60 70 80 ไร่นี่แหละประมาณเอาเฉยๆเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันกะเอาแต่น้ำมาลึกมาก น้ำข้างล่างลึกมาก แล้วปลาใหญ่ตอนเช้านี่ขึ้นดีมากเลยนะแต่มันขึ้นไกล ผมลองตีเบ็ดผมไปแล้วไม่ถึงมันขึ้นตรงกลางๆนู่น ตีไม่ถึงปลาใหญ่ๆขึ้นเต็มเลย บรรยากาศดีครับอากาศเย็นมีศาลาให้ด้วย ศาลาเป็นซุ้มซุ้มซุ้มไป ผสมเหยื่อกันครับเหยื่อนี่ผมเทไว้แล้วนะครับลำขนมปัง แล้วก็มะพร้าวตากแห้งตอนนี้ก็จะใส่ เหยื่อกินไฟลุก อัดแน่นไปหน่อย กลัวมันหก ตอนขี่ขับรถมา ก็ผมใส่ขนมปังครึ่งถุง ครึ่งถุงกว่าๆใส่เยอะหน่อยแล้วก็ ลำครึ่งหนึ่งแล้วก็มะพร้าวแห้งประมาณ 3-4 กำมือ มะพร้าวแห้งที่นี่ มันไม่ค่อยละเอียดครับมันหยาบ มันไม่ละเอียดเหมือนที่ผมเคยซื้อมาใช้ เดี๋ยวกลับไปบ้านจะเอาไปปั่น เอาไว้ใช้ตกครั้งหน้า เอามะพร้าวแห้ง ลืมเหยื่อ ลืมหมดเลยทั้งถังเลยผมเอาเหยื่อเอาอะไรใส่ไว้ในถัง เหยื่อกินไฟลุกนี่ก็จะใส่ไปให้หมดเลยครับเหลือในแกลลอนเล็กนี่ก็ประมาณสักขวดกว่าๆก็ใส่ไปให้หมดเลย กะตก4 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมง หน่อยๆ 2 โมง 10 20แล้ว มัวแต่ลืมนู่นวิ่งไปซื้อนู่นซื้อนี่อยู่ สมองลืมหมด เดี๋ยวเรา ไปปั้นเหยื่อกันดีกว่าครับ ข้างบนมี สายไฟนะ สายไฟฟ้า ก็ต้องย่อๆตีหน่อย มีสายไฟฟ้าแล้วก็กิ่งจามจุรี มันจะตียากนิดนึงตรงนี้ แต่ใจผมว่าจะไปตกข้างใน เข้าไปข้างในอีก ที่ผมเคยได้ยี่สกกับปลาตะเพียนตัว2 โล แต่พอดีแดดมาจากทางนั้นไง มันไม่มีร่มทั้งคนทั้งรถเลย มันสาดเข้ามาในซุ้มหมดแดด ก็เลยเอาตรงนี้ดีกว่าร่มหน่อย อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย วันนี้ลงเบ็ด3 คันครับ หน้าดิน2แล้วก็สปิวคันหนึ่ง มาตกแค่4 ชั่วโมง ผมว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยน เป็นตะกร้อวิ่งสักคันดีกว่า แล้วก็ตะกร้อเม็ดโฟมคันหนึ่งตะกร้อวิ่งเกี่ยวไส้เดือนคันหนึ่งดีกว่า ลองแบบหลากหลายหน่อย นี่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่า หน้าดินจะมีตัวกินหรือเปล่า และจะมีปลาใหญ่เข้าไหม ตอนแรกผมนึกว่าผมอยู่คนเดียวในบ่อนี้นะ แต่มีคนคนหนึ่งเขาซุ่มอยู่ฝั่งนู้น ผมมองไม่เห็นเขาหรอก ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเขาเลย เขาอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งริมถนน ตอดแล้วครับ มีตอดแล้ว นั่นนะคันแรก คันแรก ปลานิลน้อย จริงๆปลานิลไซส์เนี้ยผมได้เยอะแล้วนะจากสปิวอะ แต่ ผมลบคลิปไปแล้ว เพราะมัน ไม่มีเสียงผมไม่อยากพากเยอะ เดี๋ยวพลาด ผมไม่ค่อยชอบพากด้วย แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ปลาตะโกกไปแล้วตัวหนึ่งเหมือนกัน จากหน้าดินคันที่ผมถือนี่แหละที่กำลังเฟี้ยงนี่แหละ ได้ไปก่อนแล้วหนึ่งตัวปลาตะโกก ก็ไซส์สวยอยู่ไซส์ครึ่งโล ส่วนสปิวอะผมถ่ายเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ลบทิ้งหมดเลยมันไม่มีเสียงไงผม นั่นแหละอย่างที่ผมบอกผมพลาดเอง ผมไปเสียบ wireless ผิดตัว เนี่ย wireless ที่ผมจับอยู่เนี่ยเสียบผิดตัว ก็ยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้รู้ตัวตอน 10 โมงแล้วเพิ่งจะรู้ตัวมาสังเกตดูในหน้าจอ อันนี้เป็นตะกร้อวิ่งไส้เดือน มาเป็นคู่ครับปลาตะเพียน ตัวหนึ่งแล้วก็ ปลานิลน้อยตัวหนึ่งก็พอได้ปลานิลตัวนี้พอได้ปลาเค็มอยู่ ส่วนปลาตะเพียนก็โอเคไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดี ต่อแล้วคันแรกคันนี้ยังไม่ได้ตีเลย ปลาขึ้นดีนะครับถ้าสังเกตดีๆจะขึ้นอยู่ข้างๆบ้างกลางๆบ้าง แต่ข้างๆขึ้นตัวเล็กหน่อย กลางๆมันจะตัวใหญ่ๆขึ้น ปลานิลน้อยอีกแล้วไซส์ปลาเค็มอีกแล้วสปิวก็ไซส์เนี้ย ต่ออีกแล้ว อันนี้จะเป็นเม็ดโฟมล้วนๆเลยไม่ได้ใส่เกี่ยวอะไรเลยเกี่ยวแต่เม็ดโฟมอย่างเดียว ปลาตะเพียน ไซส์ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่พอได้เก็บอย่างเดียวตอนนี้
นี่แต่ผมก็เห็นแล้วแหละเมื่อเช้านี้ ทำขึ้นไกลหน่อยเขาก็เลยยัด นี่ไงเป็นหัวทิ่มแบบเนี้ย ไม่ติดดู โอ้ติด แต่ดึงหัวทิ่มเลยนะเมื่อกี้นี้ ขอดูไซส์หน่อยสิดึงหัวทิ่มอ๋อนี่ไง ลอกวิ่งด้วย ไอ้โกกอีกแล้วครับ ปลาตะโกก อย่างว่าตะโกกไซส์ดีเฮ้ยไม่ใช่ไซส์ดีดึงแรงดีแรงมันดี ปลาตะโกกครับไซส์ไม่ใหญ่ ตะโกก2 แต้มนะวันนี้ เราอยากได้ยี่สก ไม่คิดว่าในนี้มีตะโกกด้วยนะ ครับเดี๋ยวผมถ่ายสปิวให้ดูใหม่แล้วกัน แดดเริ่มไล่แล้ว สปิวผมก็เอ้ย ปิวผมก็ใช้เป็นไส้เดือน เพราะไอ้ลำที่ผมผสมไว้ มันผสมกับไอ้นี่ไง กากมะพร้าวแห้งซะเยอะมันก็จะปั้นเป็น ตุ้มเล็กๆไม่ได้ มันไม่เกาะ ต้องใช้ไส้เดือน ส่วนไอ้นั่นเอาไว้หน้าดินอย่างเดียว ลืมนู่นลืมนี่ ป่องเหยื่อก็ลืม วิ่งไปซื้อเหยื่อมาใหม่แต่ไม่ได้ลืมไอ้นี่กินไฟลุกไม่ได้ลืมเอามาด้วย เอามาทั้งกะลอนเลย กะลอนในนี่นะเป็นกะลอน เนี่ย มันเหลืออยู่ไงผมกรอกใส่ขวดแล้วพอมันเหลือผมก็เลยเอามาด้วยเอามาใส่ตก เนี่ยสปิวก็จะเป็นตัวไม่ใหญ่เป็นประมาณเนี้ย ได้20-30 ตัวแล้วมั้ง ปลาเค็ม เป็นไซส์ปลาเค็ม เมื่อเช้าก็ถ่ายไว้เยอะอยู่หรอกแต่เดี๋ยวผมจะลบทิ้งหมดเลย ผมเอาชุดนี้ลงก็แล้วกัน เลยมาถ่ายสปิวให้ดูใหม่ เมื่อเช้าเดี๋ยวมันไม่มีเสียงไง เมื่อเช้าก็ได้ปลาตะโกกไปตัวหนึ่ง เมื่อเช้านี้ ปลาตะโกกไปแต้มหนึ่ง ตัวเท่ากับเมื่อกี้แหละ ตอนนี้10 โมง 10 โมงเช้า ยังไม่เจอยี่สกนะยี่สกยังไม่เข้า มีขึ้นอยู่แต่มันไม่เข้ายังไม่เข้าเบ็ดมันอยู่ไกลอ่ะมันไม่เข้าฝั่ง แล้วมันอยู่ผิวน้ำมันไม่ลงใต้น้ำ เราไม่ได้ตีทุ่นลอย มีดึงแล้ว ทั้งสองคันเลยแต่เบาๆ ผมยืนในร่มก่อนดีกว่า ยืนตากแดด ปลาเยอะมากเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่กินเบ็ด มันกินอยู่แต่ปลาใหญ่ยังไม่กิน นะเขาก็มาตกแต่เช้าแล้วเหมือนกันเขาก็ยังไม่ได้ปลาใหญ่ได้แต่ปลาเล็กเหมือนกัน แต่ฝั่งโน้นมียี่สกไซส์ข้อมือเยอะเขาว่า ตอนแรกนึกว่าอยู่คนเดียว โอ้ยนี่อีกแล้วไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่เลยเนาะ ไม่ต้องยื่นให้ดูหรอกแค่นี้ก็เห็นแล้วไซส์ปลาเค็ม โอ้โหเม็ดโฟมใหญ่ขนาดนี้ยังกินได้เว้ยเฮ้ย อันนี้เม็ดโฟมหมดเลยนะไม่มีไส้เดือนนะเม็ดโฟมหมดเลย ส่วนคันนี้จะเป็นตะกร้อวิ่ง ไส้เดือน วัดไม่อยู่ ไอ้คันคลิปที่แล้วแหละที่วัดไม่อยู่เนี่ย อยู่โถเอ้ยวิ่งสวนมา เราก็นึกว่าไม่อยู่ ปลานิลก็เห็นมีไซส์ขึ้นมาหน่อยที่ ไม่ใช่มีแต่3 นิ้ว2 นิ้ว บ่นหน่อย <laughs> ปลานิลไซส์สวยนะครับไซส์สวยหน่อยนะก็ สวยกว่าทุกตัวแหละ ตัวนี้น่าจะสวยกว่าทุกตัวเลย มันมืดหน่อยเนาะมันสวนแดด ทางไหนเนาะที่จะไม่สวน โอ้ นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยหน่อย แต่ก็เม็ดโฟม ตามกันต่อครับไอ้คันนั้นน่ะกินนานแล้วนะไอ้คันนั้นเป็นไส้เดือนไง ผมว่าหมดแล้วมั้งป่านนี้ ผมเปิดกล้องทิ้งไว้นี้ก่อนเผื่อคันนั้นมันดึงแรง ตอนนี้ผมก็ลงหน้าดิน ทุกคันเลย เพราะเวลาตอนนี้อยู่ที่ 10:50 เหลือประมาณชั่วโมง10 นาที ก็ได้หลายตัวแล้วตอนแรกว่าจะ นี่สปิวให้ดูสักหน่อย ไอ้ลมมันแรง ตาผมลาย นะเขาก็สบายเลยนุ่นนั่งกระดิกขาอยู่ <laughs> แต่มองไม่เห็นหรอกมั้ง เห็นเดี๋ยวก็ผิดกฎ YouTube อีก โอ้แดดเริ่มแรงแล้ว แต่ลมดีนะที่นี่ ลมดีตลอดเลยตั้งแต่ผมมาเลย กลางคืนก็ดีนะผมเคยมากลางคืนเหมือนกัน ตอนแรกอุตส่าห์ขนพัดลมมาสุดท้ายไม่ได้ใช้เลย ลมแรง กลางคืนเขาก็ให้ตก แต่ก็แน่นอนนะปลานิลกลางคืนไม่ค่อยเข้าเหมือนตอนกลางวัน กลางวันเข้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นธรรมชาติสลับกันไป เอาเลยสิมั่ง มันยังไง มันเที่ยงกว่าแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะปลาอะไรไม่รู้สวายป่ะ10 โลขึ้นแน่ๆเห็นขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ที่นี่มีบิ๊กหวายหรือเปล่านะแต่ใหญ่จริงเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาเห็นเลย ครั้งห้ามาคงจะต้องเล่นทุ่นลอยทั้งหมดเลยมั้ง เดี๋ยวมาอีกแน่นอน เดี๋ยวบ่อแถวนี้เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยบ่อเปิดใหม่ก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่ผมจำชื่อบ่อเขาไม่ได้ อยู่ดอนตูมเหมือนกัน คืนอีกแล้วเห็นปะตรงนู้น กล้องเห็นไหมน่าจะเห็นเนาะ ตรงนั้นขึ้นบ่อยมากเลย แต่ไม่ทันละหมดเวลา ดูสิเนี่ยพอมายืนมันไม่กิน เดินนี่สายเดินไปดิ วัดสวนเลย โอ้ลืมไปว่าเปิดหน้าลอกไว้คันนี้ ไม่มีการสู้ โอ้โห ตายไปแล้วมั้ง ไม่สู้สักแอะ ปลานิลครับแต้มสุดท้ายก่อนกลับบ้าน ไซส์ปลาเค็ม โอ้วันนี้มาตกปลาเค็มชัดๆเลย ครับผลประกอบการ4 ชั่วโมง ก็ได้ประมาณนี้ ก็หลายโลอยู่นะ4 ชั่วโมง โอ้ยคอหัก ขากล้องอันนี้ขากล้องซื้อมาใหม่ ไอตัวเก่า เอาไปทิ้งไว้ที่คลิป ตกปลาหลังประตูน้ำ เอาไปทิ้งไว้เฉยเลยเลยต้องมาซื้อใหม่ นะครับผลประกอบการ4 ชั่วโมง ถ้วนๆเลย ผมตีไปนะเพราะผมตกประมาณ2 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้เที่ยง4 นาที ก็ได้ประมาณนี้ครับ กับเหยื่อกินไฟลุก ตัวเล็กๆก็จะเป็นสปิวนะตัวใหญ่ๆก็จะเป็นหน้าดินหมด ปลาตะเพียนก็หน้าดิน โกกหน้าดิน ปลานิลตัวไซส์สวยเครื่องๆหน่อยก็หน้าดิน ผมเอาปลาใส่ถุงก่อน เนื้อล้างกระชังด้วย ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ คลิปนี้ก็พอได้ครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ มาประมาณ3 โลกว่าๆประมาณนะ3 กว่าๆประมาณเอานะผมไม่ได้ชั่ง ก็ถือว่า ก็ยังพอใช้ได้ครับกับเหยื่อกินไฟลุก เดี๋ยวก็จะหาว่าอวยเหยื่ออีก ถ้าคิดว่าอวยเหยื่อก็ ลองซื้อมาใช้ดูสิครับนั่นแน่ ก็ขายอยู่ดี <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเห็นว่าอยู่ข้างหลังเดี๋ยวดูไว้ก่อนไม่ใช่นะครับ ของผมอันนี้ น้ำ <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่า กินเรื่อยๆครับก็จะไม่กินดุเหมือนกับหมายธรรมชาติ ก็กินเรื่อยๆ ก็วันนี้ก็อาจจะผิดพลาดอะไรบ้างก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะ เป็นความผิดพลาดของผมเองช่วงต้นคลิป ผมไม่ได้เช็คอะไรให้ดีก่อน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้จะเช็คให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ และ เอาเป็นว่า ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และคลิปหน้าเจอกันครับผม